สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราพักกันที่เขาใหญ่นะครับ โรงแรมที่เรามาพักในวันนี้ก็คือ Hotel Labaris นะครับ เดี๋ยวเราไปดู detail กันดีกว่านะครับ ว่าโรงแรมนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตามมาเลย อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างหน้าโรงแรมนะครับ ตรงทางเข้านะครับ โดยตรงนั้นอาจจะมีที่ชาร์จ อี วี ของปตทเนาะของ อี วี Station นะครับ ไว้รองรับด้วยนะครับ ชื่อ Labaris นะครับ มาจากภาษาลาตินโบราณที่แปลว่าเขาวงกต ซึ่งสะท้อนถึงคอนเซปต์หลักของโรงแรมนี้นะครับ ที่เน้นความอยากรู้อยากเห็นความประหลาดใจและการค้นพบ โรงแรมจะถูกแบ่งออกเป็น ห้า chapter ด้วยกันนะครับ ที่เชื่อมโยงกันด้วยเรื่องราวและดีไซน์ต่างๆ ภายในโรงแรมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ chapter แรกกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไร โดย chapter ที่หนึ่งนะครับ หรือ Welcome Zone นะครับ หรือโซนต้อนรับนะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่า Labaris Piazza นะครับ เป็นลานกว้างสำหรับเด็กนะครับ ให้เด็กมาเล่น โดยจะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ แล้วก็มี Rabbit Cafe นะครับ ซ่อนตัวอยู่ในเนินดิน คาเฟ่นี้เป็นจุดเริ่มต้นของนักผจญภัยในเขาวงกตนะครับ อันนี้เราอยู่กันที่หน้าคาเฟ่เมื่อกี้เนาะที่เป็น Rabbit Cafe นะครับ ที่อยู่ใน chapter ที่หนึ่งเนาะหลังจากเช็คอินแล้วอะครับโรงแรมจะให้เป็นคูปองแบบนี้มาหนึ่งคูปองนะครับ จะเป็น Happy Hour เนาะก็คือสามารถซื้อเครื่องดื่มแล้วก็พวกขนมต่างๆ ทุกอย่างอะครับ เป็นสองฟรีหนึ่งได้เนาะก็คือจะแถมอันที่ถูกที่สุดนะครับ Welcome ทุกคนสู่ chapter ที่ สอง นะครับ The Heart of Labaris นะครับ หรือใจกลางเขาวงกตนะครับ โซนนี้จะเป็นโซน Hero Shot นะครับ เป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมนะครับ ด้วยการออกแบบที่โดดเด่นและก็เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับ ยินดีต้อนรับนักเดินทางนะครับ เข้าสู่ห้องพักของเรานะครับ วันนี้เราพักกันที่ห้อง duplex นะครับ เป็นห้องสองชั้นเนาะ ตั้งอยู่บริเวณชั้นสองและชั้นสามของอาคารนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ภายในห้องกันเลยดีกว่าครับ เชิญเลยครับ โซนแรกนะครับจะเป็นโซนของอาตู้เสื้อผ้านะครับ ก็จะมีไม้แขวนเสื้อให้นะครับ แล้วก็มีชุดคลุมอาบน้ำให้สองชุดนะครับ มีร่มให้นักเดินทางนะครับ แล้วก็มี slipper ใส่ภายในห้องนะครับ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ เปิดเข้ามาดูภายในเชิญเลยครับ ห้องน้ำจะเป็นแบบหนึ่งอ่างนะครับ จะมีด้านนี้ก่อนครับ จะมีไดร์ให้นะครับ แล้วก็มี amenity ต่างๆนะครับ ถัดมาจะเป็นอ่างล้างมือแบบหนึ่งอ่างนะครับ มีโลชั่นแล้วก็น้ำยาล้างมือให้นะครับ แล้วก็แก้วสำหรับแปรงฟันให้สองใบนะครับ ห้องน้ำที่นี่จะแยกโซนเปียกโซนแห้งออกจากกันอย่างชัดเจนนะครับ เรามาดูที่โซนเปียกกันก่อนนะครับ เชิญเลยครับ นี่จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ประตูดีไซน์ค่อนข้างสวยงามมากนะครับ เป็นแบบลึกลับพอสมควร ที่นี่จะไม่มี rain shower ให้นะครับ จะมีแต่ฝักบัวนะครับ มี shower gel มีแชมพู แล้วก็มี conditioner ให้ครับ ออกจากห้องอาบน้ำมาจะมีผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดผม ผ้าเช็ดหน้าวางอยู่ให้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องชั่งน้ำหนักของ Xiaomi นะครับสำหรับคนที่อยากรู้น้ำหนักที่แท้จริงของตนเองก็สามารถมาชั่งได้ครับ ถัดกันจะเป็นห้องน้ำโซนแห้งนะครับ จะมีโถสุขภัณฑ์พร้อมสายชำระให้นะครับ ด้านนี้จะเป็นที่แขวนผ้าเช็ดตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อดีกว่านะครับ ออกจากห้องน้ำมาจะเป็นมินิบาร์นะครับ ก็จะมีเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลนะครับ มีกาน้ำร้อนนะครับ แล้วก็มีแคปซูลกาแฟให้สองแคปซูลนะครับ อันนี้ฟรีหมดเลยนะครับ Pringles อัลมอนด์ก็เป็น complimentary ให้นะครับ แล้วก็น้ำเปล่าให้สองขวดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงตู้เย็นกันดีกว่านะครับ ตู้เย็น อ่า อันนี้จะไม่ฟรีนะครับ แอลกอฮอล์จะไม่ฟรีเนาะ น้ำกระป๋องสองกระป๋องฟรีนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าฟรีนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่เป็น complimentary เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนพักผ่อนกันนะครับ ห้องรับแขกเนาะ ตรงนี้จะมีโซฟานะครับ ขนาดยาวมากๆ ทุกคนนั่งได้แบบ สามสี่ คนอย่างสบายเลยนะครับ มันก็จะมีโต๊ะกลางให้นะครับ ด้านนี้จะมีทีวีนะครับ ที่นี่จะใช้ของ ซัมซุง เนาะ ขนาด เอ่อ น่าจะ ห้าสิบ นิ้วนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นชั้นนะครับ สำหรับใส่ของนะครับ ไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นชั้นเปล่าๆ ไม่มีอะไรเช่นกันนะครับ ตู้เซฟจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ นี่ตู้เซฟครับ คนที่มาเที่ยวแล้วพกเงิน สองสาม ล้านก็เอามาใส่ได้นะ ถัดกันจะมีโต๊ะสำหรับนั่งกินข้าว เขียนจดหมาย อ่านหนังสือ ช้อปปิ้ง สามารถทำได้ครับ นี่ก็จะเป็นวิวของห้องเรานะครับ บริเวณห้องเราจะมีระเบียงส่วนตัวให้นะครับ สำหรับออกไปชมด้านนอก เดี๋ยวนักเดินทางสามารถมาชมวิวด้านนอกได้เลยครับ ออกมาก็จะพบกับ อ่าที่ตากผ้านะครับ แล้วก็วิวที่ได้จะเป็นแบบนี้เลยครับผม เรามาช่วงเดือนหกนะครับ ก็อากาศกำลังดีนะครับ มีฝนโปรยๆตลอดทั้งวันนะครับ แต่วันนี้ดีหน่อย นี่ก็จะเห็นห้องนักเดินทางข้างๆนะครับ เป็นแบบมันจะเป็นแบบเห็นปะมันจะเป็นแบบหลืบๆเป็นเข้าไปมองลึกๆ จนถึงฝั่งนู้นเลยครับ ดีไซน์เขาจะค่อนข้างลึกลับพอสมควรนะครับที่นี่ บริเวณระเบียงก็จะมีเก้าอี้กลมๆนะครับสำหรับนั่งชมวิวได้นะครับ เดี๋ยวเชิญนักเดินทางเข้ามาภายในห้องพักของเรากันต่อนะครับ ห้องของเราพักวันนี้เป็นห้องดูเพล็กเนาะก็คือเป็นแบบสองชั้นนะครับ จะอยู่บริเวณชั้นสองและข้างบนเป็นชั้นสามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนห้องนอนกันดีกว่านะครับ บริเวณชั้นสามว่าเป็นอย่างไรบ้าง เชิญชมเลยครับ นี่ข้างบนจะเป็นเตียงแบบขนาด king size นะครับ แต่เต็มด้วยสายตาน่าจะเจ็ดฟุตนะครับ เป็น สามจุดห้า ต่อกันสองเตียงนะครับ ข้างบนจะรู้สึก ความรู้สึกแรกคือรู้สึกร้อนนิดนึงสำหรับช่วงบ่ายโมงตอนนี้นะ เขาก็เลยมีพัดลมให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีเทลของห้องพักกันก่อนนะครับ ก็จะมีโคมไฟให้สองตัวนะครับ บริเวณหัวเตียงนะครับ นี่นะครับ ด้วยความที่เขาน่าจะโดนบ่นนะว่าแบบห้องนี้ร้อนเนาะ ก็จะมีพัดลมให้นะครับ ซึ่งพัดลมก็คือมีความแรงมากๆ ฟังจากเสียง พัดลมแรงมาก อันนี้คือเบอร์หนึ่งทุกคน เบอร์สอง เบอร์สาม เสียงดังไหม เออ มันดังมาก ก็เดี๋ยวเราจะลองดูว่าตอนคืนจำเป็นต้องเปิดไหม แต่ตอนเนี้ย ตอนบ่ายโมงเนี่ย รู้สึกร้อนนะครับ แต่ก็นั่นแหละ เราใช้ชีวิตบนเตียงตอนกลางคืนแล้วเนาะ เดี๋ยวลองดูว่าแบบร้อนไหม แล้วก็มีโซฟาให้นะครับ นั่งสองคนได้สบายๆนะครับ อันนี้แค่จุดเริ่มต้นนะทุกคน เดี๋ยวเจมส์จะพานักนักเดินทางทุกคนไปสำรวจจุดอื่นและ chapter อื่นๆของโรงแรมกันต่อนะครับ ตามมากันเลยครับ เดี๋ยวเจมส์จะพานักเดินทางทุกท่านนะครับ ไปสู่ chapter ที่สามนะครับ Welcome ทุกคนสู่ chapter ที่สามนะครับ chapter นี้เรียกว่า The Secret Room นะครับ หรือห้องลับนะครับ โดยจะมีส่วนที่ล้อมรอบด้วยกระจกเงานะครับทำให้รู้สึกเหมือนป่าที่ไม่สิ้นสุดนะครับ เพราะว่าจะสะท้อนป่านะครับ หรือต้นไม้นะครับ ออกมาให้สายตาเราได้เห็นนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่สร้างความประหลาดใจและน่าค้นหานะครับ และสิ่งนี้เรียกว่า Infinite Forest ครับ Welcome ทุกคนสู่ chapter ที่สี่นะครับ The Faber Fest นะครับ งานเลี้ยงแห่งการสร้างสรรค์ chapter นี้จะประกอบไปด้วยห้องอาหารและห้องประชุม โดยจะประกอบไปด้วยห้องอาหารนะครับ ซึ่งจะเป็นห้องอาหารเช้า เดี๋ยวเราจะพามาดูในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่ารายอาหารเช้าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ Cattle Queen หรือรูปปั้นสัตว์นะครับ จะเป็นรูปปั้นสัตว์เลี้ยงสำคัญนะครับ เป็นกวางผสมกับนกพญาไฟนะครับ โดยจะมีดอกกุหลาบสีแดงบนบนเขาอยู่นะครับ สื่อถึงเรื่องราวของเจ้าหญิงโรสมอนนะครับ ที่หลบซ่อนอยู่ในเขาวงกตด้านหลังของเจ้ากวางนี้นะครับ ก็คือ Labaris Town Hall นะครับ จะเป็นห้องประชุมสำหรับโรงแรมแห่งนี้นะครับ และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ chapter สุดท้ายนะครับ chapter ที่ ห้า หรือ The Creek นะครับลำธารจะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำของโรงแรมนะครับ จะถูกออกแบบให้เป็นรูปทรง infinity นะครับ โดยจะเลียนแบบลำธารของธรรมชาตินะครับ จะมีเสียงลำธารตลอดเลยนะครับ ที่นี่จะมีระบบ Water Jet นะครับ ใต้น้ำที่ทำให้น้ำไหลเอื่อยๆ เหมือนลำธารจริงๆนะครับ ที่นี่จะมีสระว่ายน้ำสำหรับเด็กนะครับ จะปูด้วยพื้นยางนะครับ จะกันกระแทกนะครับ เพื่อความปลอดภัยของน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอจบด้วย Endless of River นะครับ หลังโรงแรมนะครับ จะมีลำธารนะครับ อันนี้เรามาช่วงเดือนมิถุนายนเนาะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า มีน้ำแล้วนะครับผม แต่ว่ามีข้อแม้เดียวคือห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ส่วนของโรงแรมเนาะทุกคน เป็นส่วนธรรมชาตินะครับ สวัสดียามเช้านะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ไปทานอาหารเช้ากันนะครับ เช้าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เพราะว่าไฟดับนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยว่าที่อื่นไฟดับหรือเปล่านะครับ แต่ในห้องไฟดับจ้าก็เลยตื่นเช้ามากๆครับ ก็เลยถือโอกาสไปถ่ายรายอาหารเช้าให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวตามไปดูรายอาหารเช้ากันดีกว่าครับ ว่าอาหารเช้าที่นี่เป็นยังไงกันครับ มาที่ station อาหารไทยนะครับ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิครับ ข้าวผัดกะเพราคลุกครับ น่ากินดี คะน้าน้ำมันหอยหอมมาก ปลาผัดเปรี้ยวหวานครับ เป็นปลาดอลลี่ทอดเนาะ หมูผัดกิมจิโอ้ยน่ากิน แต่กิมจิไปหมดละ อยากกินกิมจิอ่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วครับ เป็นเฟสหมี่นะครับ ถัดถัดมามี station หนูๆด้วยนะครับ Mac and cheese มี mac and cheese มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีแซนด์วิชไข่ครับ ที่นี่จะมี station หมูแดงด้วยนะครับ นี่หมูแดงอยู่ข้างใน เบคอนแบบนุ่ม เบคอนแบบกรอบครับ อันนี้เป็นไส้กรอกไก่ครับ อันนี้เป็นแฮมครับ ก็จะมีอาหารอิตาเลียนด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อไก่นะครับ อันนี้ถั่วขาวต้มในซอสมะเขือเทศนะครับ ผักรวมย่างครับ ต่อไปเป็น station กาแฟนะครับ ก็จะมีเครื่องกดกาแฟอัตโนมัติวางให้สองเครื่องนะครับ มีช็อกโกแลตร้อน มีนมร้อน มีน้ำร้อนให้ครับ แล้วก็มีชาของ ที ดับเบิลยู จี นะครับ station น้ำนะครับ ก็จะมีน้ำดื่มนะครับ น้ำ infusion แล้วก็น้ำผลไม้นะครับ ผลไม้จะมีน้ำแอปเปิลน้ำส้ม น้ำชามะนาว แล้วก็ชานมใส่ชาไทยใส่นมครับ แล้วก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ จะมีแตงโมแคนตาลูปแล้วก็แก้วมังกรครับ ทางโรงแรมจะมีเซ็ตถ้วยชามแก้วสำหรับหนูๆให้ด้วยนะครับ ต่อมาจะมีแพนเค้กแล้วก็วอฟเฟิลนะครับ ถัดๆกันมาจะเป็น station ไข่นะครับ จะมีไข่ต้ม ไข่ลวกครับอุ้ยน่ากินมากๆทุกคนขนมครกข้าวโพดจากเขาใหญ่เลยนะครับอันนี้จะเป็นข้าวต้มธัญพืชนะครับ จะมีเผือกแล้วก็ลูกเดือยนะครับ แล้วก็มีหมูมีไก่ให้เติมไปด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นโซนอาหารเช้าซีเรียลนะครับ ก็จะมีคอนเฟกโกโก้คันนะครับ มีรังผึ้งน้อยหอยสังนะครับ แล้วก็มีนมสดแบบนมสดธรรมดาแล้วก็นมสดพองมันเนยครับ มากันที่โซนขนมปังกันบ้างนะครับ จะมีครัวซองครับ มีขนมปังขาว ขนมปังโฮลวีตนะครับ แล้วก็แยมหลากหลายชนิดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเค้กต่างๆนะครับ มีเพสลี่เป็นต้นนะครับ นี่ที่นี่มีช็อกโกแลตฟองดูด้วยนะครับทุกคน มีของให้เลือกไปจิ้มเยอะแยะไปหมดเลยครับ station นี้จะมีโยเกิร์ตนะครับ มีรสธรรมชาติกับรสสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็มีชีสและโคคัตนะครับ มีแซลมอนลมควันให้ด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นสลัดส้มแล้วก็สลัดมะเขือเทศนะครับ แล้วก็จะมีผักออร์แกนิกนะครับ จากโรงแรมเองเลยนะครับ แล้วก็จะมีผักสลัดให้เลือก พร้อมน้ำสลัดให้เลือกห้าแบบนะครับ ถัดมาข้างๆกันเลยจะเป็นปาท่องโก๋ทอดนะครับ เป็นปาท่องโก๋จิ๋วเนาะที่นี่ แล้วก็จะมีเครื่องของน้ำเต้าหู้นะครับ นี่น้ำเต้าหู้ที่นี่เป็นเขา homemade ทำเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับรีวิว Hotel Labaris นะครับ ก็โรงแรมเขาวงกตในตำนานนะครับ ก็หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเจมพาไปด้วยนะครับ หากอยากให้เจมไปรีวิวโรงแรมดีๆ ที่ไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ บ๊ายบายครับ